กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะบ่าวบุญเผยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่าเดินทางมาที่ อ่าบ้านห้วยยางพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เนื่องจากว่ามีทางผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าอ่าทางบ่าวแสนเพิ่นเนาะ อ่าเพิ่นได้ฝากเงินมาให้บ่าวแสนนี่อ่าซื้อข้าวปลาอาหารแห้งหรือซื้อข้าวซื้อน้ำนะพี่น้องเนาะ อ่ามาให้บ่าวแสนเป็นสะพานบุญให้ว่าซั่นเด้อ่าว่าอ่าซื้อข้าวมาให้ไผบ่าวบุญเผยก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะบ่พี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นไผก็อ่าจังใดก็ไปติดตามรับชมไปโอ้ไปลมกับเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยมาตอนนี้อ่าก็เดินทางมาที่ฮอดที่ อ่าเอิ้นสิเถียงนาก็แม่นพี่น้องหรือว่าเฮือนของเพิ่นนั่นแหละว่าซั่นเนาะโดย อาจังใดก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณขอบใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เดินทางเข้ามาติดตาม อ่าหรือว่ากดเป็นกำลังกำลังใจให้บ่าวบุญเผยกาอ่าขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อปีใหม่นี่ก็ขอให้มีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงเบ้อสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้ออ่าจังไรก็อ่ะไปโลไปร่วมกับถามกันเด้อพี่น้องเนาะว่าเออทางน้องเฮาน่ะอ่าเพิ่นอยู่บ่เออเพิ่นไปไสเนาะว่าซั่นเนาะโดยอ่ะไปกันเลยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าทางบ่าวบุญเผยก็ อ่าเดินทางมาฮอดเพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องเฮาเข้ามา หรือว่าขึ้นไปทักทายสบายดีครับ อ่าน้องๆก่อนว่าเพิ่นอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ ก็อยากสิแรงๆแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณอยู่ อ่าบ่ายโมงสองโมงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเพิ่นอยู่อยู่บ่เนี่ยคือสิอยู่อยู่พี่น้องเอ้ยมีเกือบอยู่ว่าซั่น โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าขออนุญาตเด้อภายนอกอยู่เถียงอยู่บ่นี่ โอ้เนี่ยพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นคือสิอยู่เถียงกันดอกโอ้สบายดีน้องลา
สำบายดี
โอ้ อาจังไดคือได้เครื่องของผากลายแท้นี่ ไรเนาะมาให้นี่เนาะ
บ่าวแสน
บ่แซนบ่
โดย
โอ้บ่แซน คือเครื่องมาฝากให้พี่น้องเอ้ย โดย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 ได้อยู่ผู้เดียวบ่อีหล่านี่
โดย
โอ้อยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเอ้ย พ่อแม่ไปใช้ซะ
ไปขายเครื่อง
ไปขายเครื่อง
โดย
ขายเครื่องนี่ขายเครื่องหยัง
หมักม่วงแล้วก็ไข่
เออเป็นหมักม่วงเป็นแบบ ไข่แบบไก่บ่
โดย
อ๋อไปผู้เดียวบ่คือแบบไปเบิดกับพ่อบ่
ไปผู้เดียว
แม่บ่ไปขายเครื่องอ่ะ
โดย พ่อไปเฮ็ดงาน
อ๋อพ่อน่ะไปเฮ็ดงานอีกอันหนึงต่างหากเนาะ
โดย
โอ้โดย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  อ่าเจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
เจ้ายังบ่ทันได้เข้าโรงเรียนบ่ซะ
เข้า
เข้าแล้วแต่ว่า อ่ามื้อนี้น่ะบ่ได้ไปเนาะ
ไปแต่ตอนเช้า
ไปแต่ตอนเช้า
โดย
อ๋อ แล้วลงคาบเช้าแล้ว อ่าตอนแลงบ่ได้ลงเนาะเพราะว่าพ่อแม่ไปอ่าเฮ็ดเวียกเนาะ
โดย
หรือว่าไปขายเครื่องเนาะ โดยโดยเจ้าบ่ได้มีแบบน้องบ่
มี
มีอยู่บ่อ้ายเด้ซะ
อ้ายก็มี
อ้ายก็มีอ้ายอ้ายไปจากโรงเรียนบ่อ้ายน่ะ
อ้ายไปรับจ้างตัดอ้อย
อ๋อไปรับจ้างตัดอ้อย
โดย
โอ้น่ะอยู่เรือนเหลืออยู่นี่น่ะเจ้าอยู่ผู้เดียวเนาะ
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ อันนี้คือเรือนของน้องเลยเหรอบ่
โดย
อ๋อแบบ แบบออกมาอยู่หน้าที่บ่ได้เข้าอยู่บ้านบ่
บ่
บ่ได้อยู่เนาะ
โดย
อ่าขอโทษเด้อน้องอายุจักปีแหละ
เจ็ด
เจ็ดปี
โดย
อ่าชื่อน้องชื่อว่าจั่งใดเนาะอ่าบ่าวนี่
ชื่อด้า
ชื่อน้องด้าเนาะ
โดย
โอ้ก็บ่าวบ่เคยมาจักเทื่อเคยเห็นบ่าวอยู่บ่
บ่
อ่าบ่าวก็มามื้อนี้เป็นมื้อแรกเนาะ อ่าก็ก็เลยทักทายสบายดีกับทางน้องล่าแน่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ เพิ่นก็ได้เครื่องของฝากหลายมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะทางบ่าวแสนเพิ่นอ่า เอามาให้มื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าเป็นจั่งใดมื้อนี้น่ะนอนค่ำคืนน่ะหนาวอยู่บ่อยู่นานี่
บ่
บ่หนาวบ่
โดย
อ่าน้องอะน่ะย่างเมื่อล่ะเข้าโรงร่ำโรงเรียนนี่ ไกลแต่บ่
บ่ได้ย่าง
บ่ได้ย่าง
ขี่รถถีบ
ขี่รถถีบบ่อ๋อไกลบ่
โดย
ไปโรงเรียนน่ะ
ไกล
อยู่พุ่นบ่ในบ้านบ่
ศิวิไล
ฮะ
ในบ้านแต่ว่าศิวิไล
อ๋อในบ้านแต่ว่าอยู่อ๋อหม้องเรียนอยู่บ้านศรีวิไลนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องขออนุญาตบัดคำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะบ่าวบุญเผยก็บ่ฮู้นะ โดยโดยกินข้าวกับหยังเนาะน้องหล่ามื้อนี้
หอย
กินข้าวกับต้มหอย
โดย
อ๋อเอาหอยมาจากไสล่ะ
ไปรวม
ไปรวม
โดย
อ๋อไปงมเอาอยู่หนองบ่
พ่อไปงม
อ๋อพ่อไปงม
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่ะหอยนี่หอยแบบ หอยจูบนี่บ่น้อง
หอยสาลี่
หอยเชอรี่ อ๋อ หลายๆบ่งมแต่ละเทื่อ
ได้หลายอยู่
หลายๆอยู่เนาะ
โดย
อ่า อันนี้น่ะคือแบบนาของน้องได้บ่นี่
โดย
อ๋อโดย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  แล้วเจ้าน่ะครอบครัวเจ้าน่ะมีจักคน
หก
หกคน
โดย
อ๋อเจ้านี่เป็นลูกผู้ที่เท่าไหร่เนาะ น้องน่ะ
ที่สาม
ที่สาม
โดย
อ๋อแสดงว่าน้องนี่มี อ้ายเอื้อยพร้อมบ่
อ้ายมีสองคน
อ้ายมีสองคน
โดย
อ๋อแล้วแต่แต่ สองสาม แสดงว่าเจ้าน้องมีสองคนเนาะ
โดย
อ๋อ
ก็มีสี่คน
สี่คน
โดย
อ่าตอนนี้น่ะผู้หนึ่งลางคนน่ะไปนำแม่ก็มีบ่
โดย
อ๋อ
แต่ว่าผู้หนึ่งเพิ่นอยู่หลักสาม
ผู้หนึ่งนั่นบ่
โดย
อยู่หลักสาม
โดย
อ่าเพิ่นไปเฮ็ดหยังหลักสาม
เพิ่นไปอยู่นำลุง
ขึ้นไปอยู่นำลุง
โดย
อ๋อ ไปอยู่นำลุงเนาะพี่น้องเนาะหากาทั้งบ่าวนี่ขออนุญาตถามนะชื่อแม่เจ้าได้ชื่อมาได้ไหน
ชื่อเป้ง
เปรม
โดย
และพ่อได้ซะ
ชื่อตะ
พ่อชื่อตะเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อเพิ่นชื่อตะแม่ชื่อเปรมเนาะ
โดย
โดยโดยโดย อ่าน้องน้องด้านี่อ่าเข้าโรงเรียนฮอดอ่าปใดเด้
ผู้หนึ่ง
ปหนึ่ง
โดย
อ๋อโดยโดยโดย อ่า อ่าน่ะที่ว่าอ้ายไปตัดอ้อยนั่นเพิ่นไปน่ะตัดแล้วว่ากลับบ่คือว่าที่ไหนนอนอยู่พุ่นเลยบ่
กลับมา
กลับมาทุกมื้อ
ถ้ากลับไปมื้อนี้
อ๋อหากลับไปมื้อนี้เนาะ
โดย
โดยโดย อ่าไปสองคนเนาะตัดอ้อยเนาะ แม่นบ่
ไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวอ๋อส่วนผู้หนึ่งก็อยู่นำลุงเนาะ
ผู้หนึ่งอยู่อยู่นำลุง
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่มาอยู่นำแม่
ฮะเพิ่นบ่มาอยู่นำแม่บ่
โดย
อ๋อ อัน น้ำในกินน้องกินแบบใช้ชื่อกินบ่
อยู่นำสาง
กินน้ำสร้าง
โดย
อ่าน้ำสร้างก๊อกนี่
โดย
บ่นึกว่ากินสร้างแบบบ่ได้มีบ่แบบอยู่นำห้องนำหนองนำหยังบ่แม่นบ่
บ่มี
อ๋อกินน้ำสร้างนี่มันกินได้บ่มันบ่เค็มบ่
กินได้
อ๋อกินได้บ่บ่ได้ต้มบ่ได้หยังบ่ต้มก่อนบ่
ต้มก่อน
อ๋อโดยโดยหากะไล่นี่บ่น้ำสร้างก๊อกเจ้าน่ะ
ได้ตั้งแต่หึง
อ๋อไผมาทางไงน่ะ
บ่เตียง
บ่เตียงบ่
โดย
อ๋อแล้วเฮ็ดเรือนเฮ็ดเถียงใหม่เด้ซะ
บ่เตียง
บ่เตียงอีก
พากะบ่ดี
อ๋อเป็นผาหน้าเรือนนี่บ่ดีเนาะ
หัวคันไดกะบ่ดี
บ่ขนาดก็บ่ดี
โดย
อ๋อแล้วเป็นอันน่ะทั้งอันน่ะ บานเด้ซะ บานประตูเป็นหยังนี่
ของบ่เตียงพา
ของบ่เตียงอีก
พาทางนี้เป็นของบ่เตียง
อ๋อโดโดเนาะ อ่าได้เห็นแต่ทางอ่าบ่เตียงเพิ่นเอาลงเนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้บ่าวบุญเผยก็ได้มาเห็นทั้งตัวจริงเนาะทั้งน้องด้าเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ย อ่าได้เฮ็ดในเฮ็ดนาปีนี้ได้ข้าวหลายบ่
ตอนปั่นได้สิบสองศอก
สิบสองสอบ
มาตักออกก็ได้สามสิบศอก
อ๋อแล้วข้าวน้ำนี่เอามือไว้เรือนบ่นี่
บ่เอาไว้นำลุง
เอาไว้นำลุง
โดย
อ๋อ เอาไว้นำลุงอยู่บ้านแม่นบ่
อยู่ศิวิไล
อยู่ศรีวิไล
โดย
อ๋อเวลาเบิดข้าวแล้วมื้อสีพุ่นแหละเอามาพี่
โดย
อ๋อโดยโดย แต่จั่งใด๋ซะเรื่องอันน่ะ ไฟฟ้าไฟพี่เพิ่นยังบ่มีบ่นี่ ใช้หยังซุมื้อแต่ละมื้ออะ
รัวเทว
อ๋อโซลาร์เซลล์บ่
โดย
อ๋อเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์พี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าก็ทำอันน่ะนั่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ยังใครก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะไผอันน่ะซื้อให้โซลาร์เซลล์นี่
บ่เตียง
บ่เตียงอีกอ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
กินข้าวกับต้มหอยเพิ่นว่าเนาะน้องเฮาก็ได้อ่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเอ้ย
โดย ไปแต่ตอนเช้า
อ่าไปแต่ตอนเช้าเพิ่นว่าเนาะโดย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 เพิ่นก็ได้เครื่องของฝากหลายพี่น้องเป็นทั้งนาเป็นมาม่าแหน่เป็นนมอ่าเป็นอ่าข้าวเป็นอ่าทั้งไข่แหน่ปลากระป๋องแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยโดยอ่าเป็ดไก่ก็คือสิหลายอยู่เนาะ
ไก่ลุง
อ่า ฮะ
ไก่ลุง
อ่าไก่น้ำเที่ยงมีแต่ไก่ลุงบ่นี่
ไก่น้องหกตัวเป็ดน้องก็
อ๋อหกตัว
สี่ตัว
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ยอืมเครื่องครัวเครื่องเคียเพิ่นก็เนาะอืม
ไก่หันไก่ลุงเบิด
อ๋อลุงเอามาฝากไว้ให้เลี้ยงบ่
โดย
อ๋อโดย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 
เลี้ยงกับเพิ่นสิให้อยู่
และทางอนาพ่อตู้แม่ตู้ก็บ่มีบ่อยู่ในบ้านน่ะ
บ่มี
เพิ่นไปไสเบิดซะ
บ่มีแม่ตู้ตั้งแต่กี้
อ๋อเจ้าเกิดมาแล้วบ่ฮู้บ่
โดย
อ่าถือว่าถือว่าทางอนาพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะ
โดย
อ๋อแล้วอ้ายเจ้านี่แต่ละคนนั่นชื่อหยังแหน่
ชื่อเติ้งชื่อแต่
อ๋อชื่อเติ้งชื่อแต่
โดย
อ๋ออายุก็ประมาณอยู่สิบปลายปีแล้วบ่
อันน่ะชื่อเติ้งห้าสิบสี่
อ๋อ
ผู้อันแต่นี่ก็สิบสอง
สิบสอง
โดย
อ่าเพิ่นไปเฮ็ดงานตัดอ้อยแต่ละมื้อน่ะเพิ่นได้มื้อเท่าไหร่อะนะเพิ่นจ้าง
บ่รู้
ยังบ่ฮู้บ่
โดยเพิ่นหาก็ไปมื้อเดียว
อ๋อ เพิ่นหากันไปมื้อเดียวมื้อนี้เนาะเป็นมื้อแรกเนาะโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าดังบักใหญ่เนาะเฮือนเพิ่นกับพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเจ้านอนอยู่ไสนอนในกันเบิดบ่น่ะ
อ้ายนอนอยู่นี่
อ่านอนอยู่ทางนี้
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็อาศัยอยู่นำกันในอ่าจักคนก็บ่าวลืมเลย
หก
หกคนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
ถ้าผู้อ้ายสุดมื้อไปอยู่หลักสามก็ ก็ห้าคน
อ๋อถ้าผู้อ้ายไปอยู่นำมารักษามันก็ยังอยู่มาหาคนเนาะ
โดย
โดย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 พี่น้องเอ้ยอ่าแต่ละมื้อได้หาน่ะต้องแบบพ่อแม่น้องน่ะต้องไปขายเครื่องของมื้อบ่
บางมื้อก็หยุด
บางมื้อก็หยุดเพิ่นขี่หยังไปรถรถจักรบ่
โดย รถจักร
อ๋อไปขายในเครื่องนี่ไกลเด้อบ่เพิ่นไปนี่
ไกล
อืมแบบไปขายเลาะตามบ้านตามหยังซี้บ่
อยู่หลักสาม
เขาไปขายอยู่ตลาดได้บ่
โดย
อ๋อเอ่อวางขายนำนำแบบหน้าหน้าตามโต๊ะตามหยังซี้บ่หรือว่าเพิ่นขายใช้รถจักรแบบซาซาเล้งบ่
แล่นขาย
ฮะ
แล่นขาย
แล่นขาย
โดย
อ๋อแต่ว่าเวลารถมารถหยังแล้วแล่นแบบหิ้วซี้บ่
โดย
อ๋อโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นไปขายเครื่องอยู่อ่าที่ตลาดหลักสามสิบห้าเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญเผยไปก็แบบก็หลายคู่หลายคนน่ะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้จักกับเพิ่นเนี่ยพี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญเผยเคยไปจอดรถอ่าไปขายมันแต่ก่อนก็เคยเพิ่นเห็นเพิ่นนั่นน่ะอ่าหลายคู่หลายคนเพิ่นก็แล่นมายื้อปิ้งกอกปิ้งไก่มาแหน่หมักหมกม่วงแหน่พี่น้องเอ้ยแม่นบ่ มะม่วงนี่มะม่วงเพิ่นใช้ถุงแบบนั้นบ่ แตงแก้วบ่
ใส่ถุงปอกกาบ
อ๋อแม่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบ่าวบุญเผยก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นอ่าเป็นจั่งใดหรือว่าหน้าตาเป็นแบบใดพี่น้องเอ้ย โดยโดยโดย อ่าน้องหล้าก็เนาะ เพิ่นก็ อ่าแต่ก่อนเดินเป็นแปลนนี่เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้คือแปลนแบบโล่งแท้นะ
ปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยบ่
โดย
อ๋อแต่น้องใหญ่ขึ้นมานี่น้องเห็นบ่ป่าอ้อย
เห็น
เห็นบ่เพิ่นบ่ได้ปลูกจักปีแล้ว
บ่รู้
บ่ฮู้เนาะอ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ตั้งแต่เพิ่นตัดมาเพิ่นก็ยังบ่ได้ปลูก
อ่า มื้อนี้กินข้าวกับหอยเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วแม่ไปขายเครื่องเรือเฮ็ดซี้นั่นอ่าเพิ่นอ่าเอาเงินไปให้อ่าเอาเงินให้น้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อมื้อจักพันเนาะ
สาม
มื้อละสามพันกีบ
โดย
กุ้มบ่มื้อหนึ่ง
กุ้ง
กุ้มเนาะซื้อหยังแหน่แต่ละมื้อว่ากุ้มน่ะ
ชื่อข้าวผัด
ข้าวผัดนี่เพิ่นขายแบบใดจั่งว่านะ
ถุงละพัน
อ๋อเป็นธงบ่
โดย
อ๋ออิ่มบ่คาบหนึ่ง
บ่อิ่ม
ถุงละพันนี่ ป๊าพี่น้องเอ้ยถุงละพันเนาะซื้อซื้อจักถุงจั่งอิ่มบัดนี้จ้ะ น้องไปโรงเรียนแต่ละมื้อน่ะต้องอ่าห่อข้าวไปบ่
โดย
อ๋อแต่ละมื้อนี่ก็
มื้อได้ไข่อันนี้ก็กิน เอาไข่อันนี้ให้ไปกิน
อ๋อต้มบ่เป็นแบบทอดเป็นหยังแหน่เนาะ
หนึ่ง
นึ่ง
โดย
อ๋อกินกับไข่นึ่ง อ๋อเพิ่นให้มื้อละสามพันเนาะ
โดย
อ่า
มื้อใดได้ไข่ก็มื้อใดได้ไข่ก็เพิ่นให้สองพัน
ปั่นจักรยานไปเอง อ๋อมื้อใดได้ไข่เนี่ยเพิ่นให้แต่สองพัน
โดย
อ่าแล้วน้ำในก็ไปโรงเรียนน่ะซื้อกินบ่คือแนวใด
บ่ได้ซื้อขอกินนำหมู่
กินนำโรงเรียน เขากินนำหมู่
โดย
อ๋อบ่ได้ให้แบบให้ไปแต่แต่นาบ่ซั้น
บ่
บ่ได้ให้เนาะ โอ้โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นก็บ่ แบบว่า มื้อละ สามพันพี่น้องเอ้ยยังสูงแม่นบ่
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยป๊าดเด้อกินอ่าเวลาไปซื้อแล้วข้าวผัดแหน่พู้นแหล้วเนาะถุงละพันกีบก็บ่อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ โดยโดยโดยอ่าบ่าวก็ เห็นใจแล้วสู้ๆไปเด้อน้องเด้อเอ่อเรียนให้เก่งเซ็งให้ได้ว่าซั่นเนาะเอ่อเพื่อว่าเป็นอ่าเสาหลักเอ่อครอบครัวหรือพ่อแม่เนาะให้เพิ่นภูมิใจเนาะในตัวน้องเนาะสู้เพื่อพ่อเพื่อแม่นะน้องเอ้ยเลย
โดย
อ่าโดยโดยโดยบ่าวสิอ่า เอาเงินให้น้องเนาะไปอ่า ซื้อแบบข้าวหรือว่าน้ำเนาะไปโรงเรียนเนาะ โดยโดยพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวบุญเผยสิเอาเงินให้น้องเนาะพี่น้องเนาะอ่าน้องไปอ่า ซื้อกินอยู่โรงเรียนพี่น้องเอ้ย ฮะบ่าว
ใจเด้อละบ่าว
โดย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  อ่าโอเคกับบ่าวสิอ่าขออนุญาตถ่ายในห้องห้องเนาะ
โดย
ได้เนาะ โดยโดย ทางบ่าวบุญเผยก็สิได้ขอนะถ่ายในห้องนอนให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซะก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าโถ่เครื่องเพิ่นหยังเด้เพิ่นว่าอันนี้เพิ่นคือกระสอบข้าวบ่เนาะ
โดย
อ๋อนี่แหละพี่น้องเอ้ยห้องนอนเพิ่นก็นอนอยู่นำกันห้าหกคนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ถือว่าบ่ ก็บ่กว้างปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอืมอืมพี่น้องเอ้ยเนาะ อาจจะเป็นข้าวสอบข้าวสารเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย ข้าวเปลือกเนาะพี่น้องเนาะต้องขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าขออนุญาตถ่ายเบิ่งในครัวในเฮือนชาติเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าครัวก็อยู่นำกันนี่เด้อพี่น้องเนาะ อ่านี่จะเป็นขีดตะไคร้เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าเครื่องครัวเพิ่นก็ได้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นทั้งอันน่ะ อันนี้จะเป็นหอยสนาของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเชอรี่เนาะอ๋อ นี่แหละพี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่เพิ่นต้มไว้กินนะอ๋อหนวดบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้ไปหา ทางน้องซะก่อนว่าซั่นเนาะ จักโมงอะนะเพิ่นมาอะนะฮอดแต่ละมื้อ
ห้า
ห้าโมง
โดย
อ๋อ ห้าโมงบ่
โดย
อ๋อพ่อแม่ก็ไปนำกันหรือว่าพ่อไปเฮ็ดงานหนึ่งต่างหากบ่
โดย
อ๋อหรือว่าไปเฮ็ด
ไปเฮ็ดงานหนึ่งต่างหาก
งานหยังการก่อสร้างก่อหยังนี่บ่
โดย
อ๋อโดยโดยพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะก็โอเคเนาะทางน้องเนาะ
โดย
อ่าทางบ่าวก็สิได้นะอ่าขอตัวกลับซะก่อนว่าซั่นเนาะเพราะว่าบ่าวสิจะอ่าไปงานอื่นอีกต่อเนาะอ่าก็คือว่าเว้าน่ะสู้ๆเด้อน้องเด้อเออเรียนให้เก่งเซ็งให้ได้เนาะก็ดูแลนานาวันนี้ก็
โดย โดย
อ่าดูแลสุขภาพตัวเองเด้อน้องเด้อ
โดย
โดยโดยโอเคบ่าวก็อ่าขอสบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายด
โดยสบายีดี โดยเนาะพี่น้องเอ้ย โดยเนาะพี่น้องหลังจากที่อ่าบ่าวบุญเผยก็ได้ขึ้นไปโอ้ไปล้มกับเพิ่นแล้วว่าทางน้องล่าเฮาเนาะเพิ่นก็ป้าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าอยู่ผู้เดียวช่วงนี้กับพี่น้องเอ้ยบ่มีผู้ใดเพิ่นว่าพ่อกับแม่เพิ่นน่ะ ได้เดินทางอ่าไป อ่าเฮ็ดเวียกหรือว่าขายเครื่องอ่าของหน้าที่ไผลาวเนาะอันนี้ก็เป็นทางอาณา ทางอ่าเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องหรือว่าเถียงนาก็แม่น โดยโดยโดย อันนี้ก็เป็นทางกล้องล่างเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ้ารถไถเพิ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่รถเนาะมีแต่ห้างรถถีบกับห้างๆนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อโดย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  อ่านี่ทางเฮือนเพิ่นเนาะพี่น้องทางหลังอ่าหลังเฮือนของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าเด้อ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ อ่าโอเคพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่ว่าบุญเผยเนาะอ่าก็ได้ขึ้นไปโอ้ไปร่มกับอ่าทางน้องล่าว่าซั่นเนาะอ่าก็เป็นที่เยี่ยมห้อยได้พี่น้องเอ้ยก็อ่าเพิ่นก็ได้เรื่องเล่าเรื่องการเป็นอยู่ของเพิ่นชีวิตเป็นอยู่อ่าประจำแต่ละมื้อแต่ละวันของเพิ่นเนาะอ่าทางพ่อแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ไปอ่าขายเครื่องอยู่ที่ตลาดหลักสามสิบห้าพี่น้องเอ้ยก็ อ่าห่างจากหมู่บ้านไปซำนี้ก็อ๋อไกลพอสมควรพี่น้องเนาะเพื่ออ่าสิเดินทางมากับบ้านเนาะ ก็ที่ทางน้องอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็ไปโรงเรียนแต่แต่เช้าพุ่นพุ่นน่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอ่าหยุดเรียนเลยพี่น้องเพราะว่าบ่มีไผอยู่เถียงอยู่นาเนาะต่างคนก็ต่างหาเวียกหาอ่าเฮ็ดเวียกหรือว่าหาเงินหาคำพี่น้องเอ้ยทางพ่อแม่เพิ่นก็ได้ อ่าทางอ้ายเอ้ยน้องเพิ่นก็อ่าไปตัดอ้อยแน่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เห็นใจเพิ่นอยู่ทางน้องด้าก็อ่าทางบ่าวบุญก็บอกให้เพิ่นว่าสู้ๆนะน้องเอ้ยว่าซั่นเนาะอ่าบ่าวบุญเผยมาฮอดนี้เนาะก็อ่าสิขอโตวจบก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าสิขออำลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปติดตามกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็อากาศเฮาก็อยากสิลมๆแฮงแหน่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้เนาะอ่าเพราะว่าอยู่นี่อากาศจากโล่งๆพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยขออนุญาตบัดคำนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะบ่าวเผยมาฮอดนี้ก็อ่าสิบ่ว่าหยังหลายเนาะขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนมื้อหน้าหรือว่ามื้อต่อไปอ่าไปติดตามกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้ออ่าสำหรับมื้อนี้หรือว่าอ่าคลิปคลิปนี้เนาะ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องโดย